หวัดดีจ้า นี่ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงาน ฝนก็ตกนะคะ ฝนก็ตกเด้อ ปั่นจักรยานไปทำงานจ้า บ่มีรถมื้อนี้ บ่มีรถ ใครแต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไกล ปั่นจักรยานก็เมื่อยอยู่เด้ คนอยู่บ้านเขาใช้รถจ้า มื้อนี้ข้อยเลยปั่นจักรยาน ไปก่อนเด้อ ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ ฝนก็ตกนะคะ ทางมันเนิน ปั่นบ่ได้ดอก เฮ้ย เมื่อย ปั่นไม่ได้นะคะ ขาสั่นเลยค่ะ ขาสั่นเลย เมื่อยเด้อ ปั่นจักรยานบ่ได้ปั่นทุกมื้อแหม ตาย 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 ไม่ไหวเด้อแบบนี้ สู้ๆ ค่ะ เซาหามหาบแล้วข้อย <laughs> บ่ไกล แต่ว่าข้อยก็รู้สึกว่า เมื่อย เพราะเฮาบ่ได้ปั่นทุกมื้อเนาะ คนที่บ้านเขาใช้รถจ้า วันนี้ ก็เลยต้องปั่นจักรยาน อย่าว่าปั่นเถอะ ยู้เอา ข้อยเมื่อย ยู้เอา ไหวบ่ล่ะ ข้อยสิมาปั่นทุกมื้อ บ่สู้ปานใดเด้อ ปั่นจักรยาน เฮ้ย ทางมันเนินนะ มันแบบว่า มีแต่ป่าจ้ะ มีแต่ป่านะ <coughs> 6 โมงครึ่งจ้า โอ้โห มันก็บ่สำบายคือขับรถแล้ว มาฝนตกสิ วินหัวหมู่เจ้า ข้อยแฮ่งวินกว่าหมู่เจ้าแต่ ไม่หยัง บ่ได้ปั่นจักรยานโดนแล้วนะ ตกเด้อ เปียกย้อนอยู่เด้ เปียกนะจ๊ะ ฝนตก แดดออกก็ต้องไปเฮ็ดงานจ้า เมื่อเราสุขภาพแข็งแรงอยู่ สู้ต่อไป นี่แหละ ชีวิตคนเฮา คนอยู่ต่างแดนก็อย่างนี้แหละ หน้าหิมะก็ลำบากไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้หน้าฝนก็ลำบากไปแบบหนึ่ง โอ้ย เปียกบ่เด้อ ส่งก็เปียก ชุดกันฝน ว่าสิใส่หาบ่พ้อ ซื้อมาใหม่ๆ อยู่ มันลดราคานะ เพื่อนนี่ก็ฮื้อตู้เด้ คักบ่ โอ้ย ตายตาย ถ้าจะถ้าเวลาเขาเฮ็ดงาน สวัสดีค่ะ เปียกอ่องยอกเด้ข่อย เปียกอ่องยอก เปียกอีหลี เขาบ่ได้เว้าเล่น เปียกไหม ฝนตกปั่นจักรยานเฮ็ดงานจ้า ลำบาก รถเมล์มันก็พอกระเทินเนาะ มันพอกระเทินไปยืนถ่านะ เปียกหมดเลยค่ะ เห็นไหม ยังบ่ฮอดเวลาจ้ะ แอปเปิ้ลหิน แอปเปิ้ลประดับ บ่แม่นแอปเปิ้ลกิน คือฮอดบ้านเด้ อยู่ไสก็ดิ้นรนนะ อยู่ไหนก็ดิ้นรน ดิ้นรน ส่งเขาเปียกหมดเด้นี่ เขาบ่ได้เว้าเล่นเด้ เบิ่งเขาสิอ้าง วินเด้อหมู่เจ้า เขาเปียกเอายอกเด้ เขาบ่ได้เว้าเล่นเด้ โอ้ เขาสิจั่งใดดี ค่ะ เปียกหมดเลยนี่ เปียกหมดเลย ส่งเปียก แต่ว่าใครอยู่เมียนข้างในข่อยเอาส่งมาถิ่มไว้อยู่ อาทิตย์ที่แล้วนะ ส่งเฮ็ดงาน อันนี้อยู่ใต้ต้นแอปเปิ้ลนะจ๊ะ เปียกออกยอก คนอยู่บ้านเขาใส่รถแม่มื้อนี้แม่ ข่อยก็เลยบ่อยากปลุกลาวหั้นนะ มันแต่เช้าเขาก็ต้องไปทำงานเหนื่อยเหมือนกัน แค่ปั่นมื้อเดียวคือสิบ่เป็นหยังดอกมั้งสินะ ตกบ่แฮง แต่ว่าก็เหลียวเบิ่งสิก็คือเปียกย้อนเด้ ส่งข่อยนี่เปียก รองเท้าข่อยก็เปียกนะ รองเท้าผ้าใบเปียกหมดเลย ออกยอกเลยจ้ะ ออกยอกสินเลย อยู่ไสก็ดิ้นรน แต่ว่าหม่องหั้นข่อยปั่นจักรยานมาข่อยก็เป็นวินอยู่เด้ แม่นข่อยสิไปหาหมอบ่ ข่อยเป็นวินแหม เป็นวูบอยู่เด้ เป็นเพราะเราไม่ได้ปั่นทุกวันเหรอ อันข่อยโย่มาข่อยเป็นวูบอยู่ เขาคือ เอ้า จะเป็นอีหยังเด้อซั่นดอก มาทักทายซื่อจ้า หวัดดีนะคะ หวัดดีค่ะทุกท่านจ้ะ มาทักทายซื่อ แต่หันหน้าไปหม่องเฮ็ดงานบ่ได้ดอก อันข้างหลังกล้องนี่เป็นหม่องตี้เฮ็ดงาน ข่อยบ่อยากถ่ายไปนะ ความลับบ่มีดอก แต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้เขาถามว่า แต่จริงๆ เวลานี่บ่แม่นเวลาเฮ็ดงานข่อยเด้ ข่อยเล่นอีหยังก็เรื่องของข่อยเนาะ จะเล่นยูทูบ เล่นเพจ เล่นอะไร มันเป็นเวลาของข่อยนะ แต่ตรงเนี้ย ตอนเนี้ยอยู่ที่หน้าที่ทำงานจ้ะ ฝนตกนะมื้อเจ้า สู้ๆ อยู่ไสก็ดิ้นรน ดิ้นรนทุกคนจ้ะ เฮาบ่ได้เกิดมารวย โอ้ย คือจ่มแท้ข่อย <laughs> หวัดดีค่ะ หวัดดีทุกท่านจ้า เอาตกตัวเด้อสิ มึงรถเบนซ์ข่อย ข่อยบ่แม่นคนจนเด้ ข่อยมีรถเบนซ์เด้ มันน่ะ กระเป๋าข่อยก็เปียก อันนี้กระเป๋าอันพ่อน้องนาริตะถิ่มไว้ <laughs> มึงนึกว่าเปียกหมด เปียกออกยอก อันนั้นฮังลิน สวัสดีจ้า มันก็ตกอยู่เด้ ตอนข่อยมาบ่ตกแฮง เพราะข่อยขี่ออกจากบ้านนั่นล่ะ บึมๆ มาแหม มื้อแลงถูกแก่หน่อแม่ ซื้อจนเมื่อยซื้อแล้ว รางวัลของฟินแลนด์ก็ได้ ข้อยขอตัวก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่ามันฮอดเวลา ใกล้เวลาเฮ็ดงานแล้ว เดี๋ยวอันสิมีหมู่มาเฮ็ดงานนำอีกบริษัทหนึ่ง แต่ตอนนี้ข้อยเฮ็ดอยู่ผู้เดียว แต่สายๆ สิมีคนอีกบริษัทหนึ่งมาซอยงาน จั่งใดบ่ฮู้ บอสยังบ่ได้โทรมาอยู่ โอเคจ้า ขอให้หมู่เจ้าโชคดีเด้อ บ๊ายบาย